นะครับ อ่า คลิปนี้เป็นคลิปรถไถ รถไถดัดแปลงนะครับ จากรถไถนาเดินตามมาดัดแปลงเป็นนั่งขับครับ ก็เอาไว้คราดนา คลิปก่อนนี่ก็ตอนนั้นก็ผมได้ลองเบิ่งขนมันเบิ่ง ก็กำลังใช้ได้อยู่ครับ คลิปนี้ก็มาคราดนา ยุคน้ำมันมันแพงเนาะครับเนาะ ก็เลยอันใดพอช่วยเหลือเจ้าของได้ก็เฮ็ดไปตามกำลัง นี่ครับกำลังคราดไปเรื่อยๆ นี่ครับแปลง แปลงนานี่ก็ให้รถไถใหญ่เพิ่นไถให้เนาะครับเนาะ ไถแล้วก็ให้รถไถน้อยที่เฮ็ดเองนี่แหละครับ มาลองคราดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด นี่ก็เบิ่งรอย เบิ่งรอยนะครับ เบิ่งรอยคราด อ่า รอยคราดแล้วกับรอยบ่ทันคราด อันนี้เพิ่นก็อยากเป็นล้อยางนะครับ ก็เป็นรอย เป็นรอยล้อยางอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยสิเปลี่ยนเป็นล้อ ล้อเหล็กนะครับ มันจั่งสิบ่เป็นรอยล้อยาง ก็คิดว่ามันก็กำลังมันก็สิกับเฮ็ดให้ดินนวลพร้อมครับ กำลังมันก็สิดีขึ้น นี่นะฮะ อันนี้ใช้เครื่องคูโบต้า เก้าจุดห้าแรงนะครับ เก้าจุดห้าแรง ตอนนี้น้ำหนักผาน น้ำหนักไถก็บ่หลายก็เลยใช้แนวถ่วงเอาครับ ใช้กระสอบทรายถ่วงเอา อ่า ตามมีตามเกิด <laughs> อ่า สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับเนาะ คันถูกใจจั่งใดก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ